แม้แต่โลกใบนี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงร่างกายนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง ไอ้ตรงนี้แหละมนุษย์เข้าใจไม่ได้เลย พอทุกอย่างที่เราเข้าใจว่าเป็นเรานะมันระเบิดแตกละเอียดหมดนี่ ทีนี้ มันเหลือแต่ความว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มากๆแล้วกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุ ได้รู้ว่าตัวเองคือธาตุตัวนี้บริสุทธิ์ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันบริสุทธิ์มากแล้วมันไม่มีทุกข์เลย มันไม่เกิดทำยังไงก็ไม่เกิด มันรู้ว่ามันไม่เกิดแล้ว มันจะเอาอะไรไปเกิดมันได้แต่น้ำตาไหล มันจะเกิดได้ไงมันจะเอาอะไรมาเกิด มันไม่เหลือเราเลยมันไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นเราอะ ไอ้ตัวเนี้ยมันคือชีวิต นี่แหละ พวกเราจริงๆคือชีวิต พวกเราจริงๆคือธาตุต้นกำเนิดที่ไม่มีรูปร่างเนี่ย ใสมากบริสุทธิ์มากเพียวมากๆเป็นธาตุที่ใสที่ แล้วมันมีองค์ปัญญาองค์ปัญญามันสว่างครอบทั้งจักรวาลธาตุเลย โอ้ยเป็นอะไรที่อัศจรรย์สุดๆเกิดมาไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นธาตุตัวนี้ เพิ่งมาเข้าใจทุกอย่างเลยทีนี้ว่าอ๋อ พวกเรามาอาศัยอยู่ในภาชนะกายนี้ เราไม่ได้มาเพื่อสิ่งอื่นเลย เรามาเพื่อมารู้ ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ เราอาศัยเสียงนี้ อาศัยอาการรับรู้ อาศัยอารมณ์ต่างๆอาศัยการนึกมโนภาพอาศัยความจำ เราอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ ก็เพื่อมารู้ว่าเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์ พอได้รู้แล้ว เครื่องมือเหล่านี้ก็ไร้ค่าเลย รู้ไหมร่างกายนี้จะแตกสลายตายตอนไหนมันไม่แคร์เลยตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยมันไม่เหลือความรู้สึกว่าเป็นคนแล้วอะ เนี่ยความรู้สึกแบบเนี้ย แล้วมันเป็นกับพวกเรา ทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนฟังเทพอาจารย์แล้วทวนกระแสมารู้แจ้งจิต มันไม่ทุกข์เลย ความทุกข์ที่เคยมีมาทั้งชีวิตมันพังทลายไปหมดมันไม่เหลือทุกข์เลย ความสุขก็ไม่มี <laughs> สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเนี่ยที่หัวเราะอยู่เนี่ย มันไม่เหลือความรู้สึกว่าเป็นเราเลย